สวัสดีครับ วันนี้ได้โอกาสเหมาะๆมาอัปเกรดคันนี้ครับ อัปเกรดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ จากที่เคยทำไปแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วครับ คันนี้เป็น TRITON ตอนเดียวช่วงสั้นโฉมปี 2016 ถึง 2018 นะครับ วันนี้มาอัปเกรดเพิ่มก็คือเพิ่มกุญแจรีโมทแล้วก็เรือนไมล์แล้วเอาโอกาสนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวรวมๆไปเลยว่าคันนี้ครับทำอะไรไปบ้างจาก TDD AUTO ครับ เริ่มจากชุดรีโมทนะครับ อัปเกรดกุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแท้ของ Mitsubishi ครับ โดยตัวนี้ก็จะมีระบบ Welcome Light ด้วย แล้วก็เวลาปลดล็อกนะครับ มี Welcome Light ติดมา พร้อมกับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนั้นเป็น part ของไอ TRITON ATHLETE โฉมปี 2018 ครับ ติดตั้งเข้าไป เวลาล็อกกระจกก็จะพับเป็นระบบอัตโนมัติครับ ด้านหน้านี้ 1 จุดนะครับ ก็ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกของแท้ครับ ของ Mitsubishi พร้อมฝาครอบ เปิดปิดที่ก้านสวิตช์ไฟเลี้ยว มาต่อที่ด้านในครับ มาครับ กดปลดล็อกจากรีโมทเข้ารถนะครับ ไฟเลี้ยวติด กระจกมองข้างกางออกมาครับ ด้านในของคันนี้ครับ มาชมกัน คันนี้ใส่พวงมาลัยเป็นของ Pajero Sport นะครับ ก็ตัวนี้หนังจะนุ่ม คันนี้ใส่ใช้งานมาประมาณ 2 ปีครับ หนังดำแล้วก็นุ่มเรียบร้อยแล้ว ใส่สวิตช์พวงมาลัยนะครับ เป็นของรุ่นท็อป ปุ่มจะครบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เรือนไมล์วันนี้มาติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นเรือนไมล์ของ TRITON โฉมปี 2019 ตัวนี้ รองรับระบบ Cruise Control ครับ แล้วคันนี้พิเศษกว่าคันอื่นก็คือการติดตั้งระบบสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่พวงมาลัยเข้าไปด้วย เดี๋ยวดูตอนปิดประตูนะครับ กล้องเข้ามาครับ นี่นะครับ กด 1 ครั้งประตูล็อกครับ กดอีกครั้งประตูปลดล็อกแบบนี้ อันนี้คือชุดสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่พวงมาลัยครับ TDD Central Lock Plus แล้วก็มีที่ตรงกลางนะครับ ใช้ปุ่ม Diff Lock ซึ่งคันนี้เป็นช่วงสั้นนะครับ จะไม่มี Diff Lock ไฟฟ้า จากโรงงานก็นำมาใช้เป็นสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่คอนโซลกลางแบบนี้ กด on คือล็อกนะครับ กด off คือปลดล็อก คันนี้เมื่ออัปเกรดระบบรีโมทเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะได้ออปชันนะครับ เข้าเกียร์ P แล้วประตูปลดล็อกแบบนี้นะครับ สมมุติเราเข้าเกียร์ P นะครับ ประตูจะปลดล็อกออกมา ตัวนี้ก็คือไฟตัดหมอกครับ อัปเกรดก้านสวิตช์นะครับ ให้เป็นก้านของรุ่นท็อป รองรับระบบไฟตัดหมอกหน้า แล้วก็อัปเกรดออปชั่นไฟตัดหมอกหลังให้เป็นไฟถอยที่ด้านท้ายรถครับ แบบนี้ สวยงามลงตัวครับ อีกหนึ่งชิ้นที่อัปเกรดเข้าไปด้วยครับ ก็คือกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ตัวนี้เป็นของ rare item เลยนะครับ เป็น part ของนิสสันนาวาร่ารุ่นที่มีเข็มทิศแสดงอยู่บนกระจกนะครับ NE อันนี้ก็ย่อมาจาก North East นะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าเราหันหน้ารถทางอื่นก็จะเป็นตัว E ตัว W นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราหันหน้ารถทิศไหน ก็จะแสดงทิศขึ้นมาตรงนี้ ตัวนี้มีระบบ Coming Home Light ด้วยนะครับ ไฟส่องนำทางหลังจากดับเครื่องยนต์ ก็คือการใช้งานนะครับ เมื่อเราดึงกุญแจออกครับ ถ้าต้องการใช้ดิฟไฟสูงครับ ไฟต่ำด้านหน้ารถก็จะติดค้าง 30 วินาทีครับ เราก็ลงรถไปนะครับ แล้วก็ล็อกรถได้ครับ ตัวนี้ไฟ Coming Home Light ก็จะติดอยู่ 30 วิ และขณะเดียวกันนะครับ เมื่อได้ระบบกุญแจรีโมทก็จะได้ระบบกันขโมยไปด้วยนะครับ เป็นระบบกันขโมยระบบแท้ของมิตซูครับ เชิญมาดูที่เรือนไมล์ครับ ก็จะมีไฟสถานะนะครับ แสดงขึ้นมาบนเรือนไมล์แบบนี้ ระบบทำงานนะครับ ตรวจจับการเปิดประตูโดยที่เราไม่ได้ปลดล็อกจากระบบรีโมทครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ test นะครับ เพราะว่าช่วงเย็นแล้วจะหลบเสียงแตรจะรบกวนท่านอื่น อีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ ก็จะเป็นระบบการเรียกว่าการไว้เรียกหารถ ไว้ตามหารถ หรือไว้ไล่สัตว์ที่นอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับ กดล็อกที่รีโมท2ครั้งครับ แตรจะดังขึ้นมาเบาๆแบบนี้ เผื่อไว้ไล่สุนัขไล่แมวนะครับ แล้วก็ระบบ Welcome Light ครับ เมื่อทุกครั้งที่เราปลดล็อกด้วยรีโมท ไฟหรี่ก็จะติดแบบนี้ คันนี้ถือว่าออปชั่นเน้นใช้งานครบๆครับ ท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เป็น TRITON ตอนเดียว ช่วงสั้นหรือช่วงยาว สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook TDD AUTO ได้นะครับ งานอัปเกรดโดยระบบแท้มิตซูครับ สวัสดีครับ